สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เจอกับเราแบบนี้มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะ เริ่มกันที่ประเทศอิตาลีค่ะคุณผู้ชม ทางด้านของนายสุรพิษเอกอัครราชทูตณกรุงโรมค่ะ ได้เดินทางไปเยือนเมืองเบรสเซีย เพื่อจัดกิจกรรมร่วมกับจังหวัดเบรสเซีย และมหาวิทยาลัยศิลปะแห่งเมืองเบรานะคะ เพื่อประชาสัมพันธ์ศักยภาพประเทศไทย ทั้งทางด้านของการค้า การลงทุนและก็ศิลปะวัฒนธรรมใน 2 กิจกรรมหลักค่ะ ได้แก่การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับประเทศไทย ด้านการค้าและการลงทุนของชาวไทย ให้ผู้ประกอบการของเมืองเบรสเซีย แคว้นโรมาเรียนะคะ เป็นแคว้นที่ตั้งภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลี และนิทรรศการศิลปะค่ะ โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยศิลปากร และมหาวิทยาลัยศิลปะแห่งเมืองเบรา มีผลงานศิลปะของศิลปินไทย ระดับอาจารย์ถึง 5 คนด้วยกันนะคะ ที่นำไปโชว์ในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ
มาต่อกันที่สาระที่ 2 ของเรากันบ้างครับไปกันที่ประเทศเลบานอนนะครับทางด้านของคุณขจรฤทธิ์ขวัญมงคลก็รายงานมาครับว่าทางด้านของนางสาวจอมขวัญควรตะขบอายุ 26 ปีนะครับก็เป็นสาวจากชาวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็ได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปร่วมประกวด Miss World Next Top Model 2013 ที่โรงแรมโมวินบิกแอนด์สปาที่กรุงเบรุตครับซึ่งในปีที่แล้วเองเนี่ยนางสาวกันนิกาขันแก้วสาวงามจากประเทศไทยครับก็สามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 ในการประกวดเมื่อปีที่แล้วซึ่งปีนี้ก็ต้องลุ้นกันครับในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ที่จะมีการประกวดที่คาสิโนดูลิปันในกรุงเบรุตซึ่งขวัญจอมขวัญเองสาวตัวแทนจากประเทศไทยจะได้ตำแหน่งหรือไม่เดี๋ยวเราต้องเอาใจช่วยเธอด้วยแล้วกันครับ
ใช่ค่ะนะคะ ก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยยังไงก็เอาใจช่วยนะเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้รับรางวัลด้วยหรือเปล่านะคะ นี่เป็นเพียงช่วงแรกนะคะสำหรับสาระน่ารู้ของเราค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปพบภัยต่างแดน และนาทีธรรมนาทีทองค่ะ สำหรับภัยต่างแดนของเราในวันนี้ เตือนมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะต้องบอกว่าใครเองที่จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่นับว่าไปเที่ยวนะสำหรับคนที่จะไปทำงานโดยเฉพาะหญิงไทยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีเรื่องเตือนภัยมาจากกองคุ้มครอง และดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนะคะ ก็เตือนผู้หญิงไทยที่จะไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟหรือว่าไปอยู่ตามร้านนวดนะคะ แผนไทยก็ให้ตรวจสอบในส่วนของสัญญา บุคคลที่มาติดต่อรวมไปถึงสถานที่ที่จะไปทำงานนะคะ ว่าเหมาะสมแล้วก็มีจริงหรือเปล่า เนื่องจากมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะคุณผู้ชมว่าหลอกไปแล้ว พอไปถึงที่นู่นก็ไม่มีงานทำหรือว่าไม่มีสถานที่ทำงานเนี่ยจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็มีการยึดพาสปอร์ตเอาไว้ แล้วก็ถูกบังคับให้ค้าประเวณีด้วยนะคะ ล่าสุดก็มี2สาวชาวไทยที่โดนหลอกไปด้วยเหมือนกัน แต่ก็ยังต้องบอกว่าเคราะห์ดีที่ หนีออกมาได้นะคะ แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงโตเกียวนะคะ ก็ได้มีการส่งกลับที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นภัยต่างแดนที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ด้วยค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ในการรับปริญญาแต่ละครั้งเราจะเรียกผู้ที่ได้รับปริญญาว่าเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต บัณฑิตเป็นคำใช้สำหรับผู้ที่จบปริญญาตรี มหาบัณฑิตจบปริญญาโท และดุษฎีบัณฑิตสำหรับผู้ที่จบปริญญาเอก ในทางพระพุทธศาสนา ก็มีคำว่าบัณฑิตใช้เหมือนกัน แต่การจะได้เป็นบัณฑิตในทางพุทธศาสนานั้น ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกก็ได้ แต่ใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา คนนั้นแหละปราชญ์ท่านเรียกว่าเป็นบัณฑิต เพราะคำแปลของคำว่าบัณฑิตก็แปลว่าผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา คำถามก็คือทำอย่างไรจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา คำตอบก็คือขอให้เราเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุผล จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็ตาม ให้เราถามว่ามันดีสำหรับตัวเราเองไหม ดีสำหรับตัวเองก็ยังไม่พอ ถามต่อไปว่าแล้วดีสำหรับคนอื่นไหม ถ้าดีสำหรับตัวเองและดีสำหรับคนอื่น นั่นแหละเราจึงจะลงมือเลือกที่จะทำสิ่งนั้นได้ ถ้าใครถามอย่างนี้อยู่เสมอ การดำเนินชีวิตของเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น และนั่นแหละคือวิถีของคนที่เป็นบัณฑิต ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้การทูตประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับกงสุลบรรณาวังวิวัฒน์นะครับกงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับซึ่งก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็คงสนใจด้วยเช่นกันนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุยกันต่ออีกวันหนึ่งพอทิ้งท้ายไว้ครั้งที่แล้วคือเรื่องของการออกวีซ่ากับคนมารักษาพยาบาลในประเทศไทยซึ่งตอนนี้ก็ว่าธุรกิจของโรงพยาบาลต่างๆก็มีการแข่งขันกันสูงแล้วก็มาตรฐานการรักษาของและความสามารถของแพทย์ไทยนี่ก็ติดอันดับโลกแล้วนี่ในส่วนของ จากสหรัฐอเมริกาเองก็ทราบว่า มีคนไข้ไปรักษาที่ประเทศไทยนี่มาก รวมทั้งคนไทยเองด้วย
มากครับ คือ อย่างนี้นะทางอเมริกาเนี่ย เขาเคยมาติดต่อเรา เขาก็เคยส่งคนไปรักษาพยาบาลที่เมืองไทยโอ้โหบอกว่าเขายอมรับว่า ดีมากดีมากๆเลยนะโดยเฉพาะตอนนี้1 ใน 10โรงพยาบาลที่ติดอันดับโลกนะฮะ
ครับ
โรงพยาบาลที่ให้การรักษา เป็นเอกชน Medical Hub ที่ดีที่สุดในต่างประเทศนะฮะ
ครับ
คือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามนะฮะติด คือจะมีโรงพยาบาลที่เทคโนโลยีสูงที่สุดโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาล ที่เป็นโรงพยาบาลสาธารณะที่ดีที่สุดเป็นยังไงเขาจะแยกประเภทมา
ครับ
โรงพยาบาลที่รับการรักษาในต่างประเทศที่บริการดีที่สุดคือบำรุงราษฎร์เราอันนี้เราชมนะฮะผมไม่ได้ค่าโฆษณา
คือระดับนี้เขา มองเรื่องของ โรคเฉพาะทาง
ตัวฮะ
แต่ว่าไอ้ของโรงพยาบาลอื่นที่มีเกี่ยวว่าการรักษาอีกด้านหนึ่งก็อยู่ในระดับที่สูสีกับของต่างประเทศเหมือนกันแต่ว่าเขาเราไม่ได้จับอันดับขึ้นมาเด่นใช่ไหม
แต่ของเราก็ยังติดในลักษณะของโรงพยาบาลที่ให้บริการกับคนต่างชาติที่ดีที่สุดนะฮะ
ครับ
มีชื่อเสียงมากทีนี้
หลายโรงพยาบาลด้วยกัน
หลายโรงพยาบาลไม่ใช่บำรุงราษฎร์แห่งเดียวนะหลายโรงพยาบาลนะครับตอนนี้
แต่ว่าอย่าเอ่ยเยอะ นี่ก็ผมว่ามีบริษัทมา20
ถ้าเอ่ยไปก็เยอะนะแต่อันนี้หมายถึงว่าที่ลงในเว็บนะ
ครับ
ทีนี้เรากลับเข้ามาเรื่องวีซ่าเรา
ครับ
เขาก็ทำเป็นธุรกิจมีการตั้งบริษัททัวร์
ครับ
ไม่ใช่ทัวร์บริษัทเอเย่นที่ว่าถ้าอยากจะไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เมืองไทยโรงพยาบาลเนี่ยอยู่สามารถติดต่อบริษัททัวร์หรือเอเย่นนี้ได้และเอเย่นนี้เขาก็จะ เป็นคนติดต่อวีซ่าให้ เป็นคนติดต่อโรงพยาบาลให้เป็นคนติดต่อที่พักให้เป็นคนจองการนัดหมายกับแพทย์ให้หมดเลย
ครับ ครับ
รวมทั้งให้ ผู้เชื่อให้ชื่อว่าโรงพยาบาลนี้ดีทางด้านไหนแพทย์เก่งทางด้านไหนเนี่ย ให้กับลูกค้าเขา
ครับ
แล้วเขาก็รับเงินมาแล้วก็พาไปรักษาพยาบาลที่เมืองไทย
ครับ
ทีแรกก็ไม่ทราบตอนหลังพอมาทำกงสุลทำหน้าที่เกี่ยววีซ่าเนี่ยออกวีซ่าที่เกี่ยวกับ medical treatment เนี่ยนะครับ
ครับ
เยอะมากครับ วันวันหนึ่งเยอะนะฮะปีที่แล้วมี200กว่าราย
ครับ
อันนี้ที่มาขอวีซ่าจากเรานะ200กว่ารายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ขอได้ที่ LA นะครับท่านขอที่ชิคาโกที่นิวยอร์กที่วอชิงตันดีซีผมไม่มีตัวเลข
ครับ
เอาที่ผ่านผมเนี่ยปีที่แล้ว200 กว่า ปีนี้น่าจะมากขึ้นอีก
ครับ
นะครับแล้วเขาก็ยอมรับว่าการรักษาพยาบาลเราเนี่ยดีมาก
ครับ
คือการรักษาพยาบาลใส่ใจคนไข้เหมือนกับ เป็นญาติ
ครับ
ซึ่งในอเมริกาเนี่ย เขาจะทำทุกอย่างเป็น professional ดูเหมือนห่างเหินไม่สนิทสนมเหมือนกับแพทย์ไทยเพราะฉะนั้นพอเขาไปเขาติดใจเลยว่าดีมากโดยเฉพาะเรื่องกระดูกเรื่องการรักษาต่างๆเนี่ย
ครับ
ท่านเอง
ฟันนี่ก็บอกโหฟันสำคัญมากฟันที่ผมดูมี
ฟันนี่ก็มาทำถูก ที่พัทยาเนี่ย ไปทำฟันกันเต็มไปหมดเลยคนอเมริกันพากันไปทำฟันไม่อยากเชื่อ
ครับ ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคนอเมริกันที่เทคโนโลยีสูงเนี่ยมาขอรับการรักษาพยาบาลมากแล้วตามเมืองใหญ่ๆเนี่ยพัทยากรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตเนี่ยจะมีคนต่างชาติที่ขอรับการรักษาพยาบาลเนี่ยเยอะ
ครับ
แต่ก็มีข้อดีข้อเสียนะข้อดีข้อเสียมันก็มีข้อเสียคุณดำริต้องเรียนตามตรง
ครับ
ในแง่นึงคือพัฒนาบุคลากรแพทย์ไทยให้แบบ มีรายได้ดีขึ้นเพราะได้เงินดอลลาร์เข้าประเทศมากขึ้น
ครับ
โรงพยาบาลก็ต้องพัฒนาให้มาตรฐานโลกมากขึ้นนะฮะแต่ข้อเสียคือบุคลากรทางการแพทย์เราเนี่ยมีคนเขาบอกผมนะว่า
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์เราถูกดึงตัวไปเซิร์ฟต่างชาติที่มารักษาพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน
ครับ บางทีแต่ตอนนี้ของโรงพยาบาลเราก็เริ่มที่จะออกไปต่างประเทศด้วยเหมือนกันครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปัญหาเรื่องของอนาคตที่เรามองกันอยู่นะฮะว่า แพทย์ไทยและการบริการไทยเนี่ยอาจจะถูกดึงไปต่างประเทศมากขึ้นหรือว่าพยายามจะดึงให้อยู่ในประเทศไทยมากขึ้นเพื่อว่า เป็นการสร้างฐานเรื่องการรักษาพยาบาลในประเทศไทยแต่วันนี้ได้เนื้อหาและได้ความรู้มากเลยนะครับจากทางกงสุลบรรณาวังวิวัฒน์นะครับกงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
Yay!
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Heaven.
I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในช่วงนี้ครับจะไปเริ่มปฏิทินแรกกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับทางด้านของนายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสครับพร้อมด้วยกับภริยาก็ได้มีการเปิดบ้านพักจัดเลี้ยงต้อนรับคณะครูอาสาสมัครจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชุดใหม่ที่มาประจำการที่โรงเรียนวัดไทยนครลอสแองเจลิสเป็นเวลา1ปีแล้วก็เป็นการเลี้ยงส่งในส่วนของการอำลาด้วยนะครับในส่วนของคณะครูอาสาชุดเก่าด้วยซึ่งก็จัดขึ้นที่บ้านพักกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสนั่นเองครับ
มาต่อกันที่ปฏิทินที่2นะคะคุณผู้ชมทางด้านของคุณอุไรพันธ์บริงมันค่ะก็รายงานมานะคะว่าขอเชิญร่วมงานนิทรรศการไอฟรัตเกนนะคะที่ปราสาทออเรนจ์บรอยใกล้กับเมืองโคโรนค่ะระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มิถุนายนนะคะในงานก็มีธุรกิจร้านนวดร้านสปาแล้วก็ธุรกิจสุขภาพมาจัดแสดงให้ชมกันด้วยนะคะพร้อมกันนี้ก็มีนาฏศิลป์ไทยค่ะใครที่ว่างนะคะก็เรียนเชิญไปรับชมหรือว่าไปร่วมงานในครั้งนี้ได้ก็เสียค่าเข้าชมนะคะเพียงแค่6 ยูโรเท่านั้นเองใครสะดวกก็ไปร่วมงานนี้กันได้เยอะๆนะคะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเราส่งกันเข้ามาได้ครับที่ email address thaioverseas1@gmail.com ครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมเองสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ด้วยนะคะเข้าไปที่ YouTube ค่ะพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะคะหรือว่ารับชมได้อีกหนึ่งช่องทางผ่านทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นั่นเองนะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน